อือหือ
ครับไปลองวิ่งดูการที่วิ่งว่าว่ามันกระตุกหรือไม่เนาะ ครับ ว่าเป็นยังไง ขึ้นมาไหม
แล้วคนที่ขายเขาบอกอืมเขาบอกแนะนำให้ซื้ออะไรที่ที่จับไฟหรืออะไรใช่ไหม
อ่าเนี่ยตอนนี้มันขึ้นอ่าต้นลองมาดู
อืม อืมใช่
มันขึ้น transmission
อืม
malfunction service service now ตอนนี้มันขึ้นแล้ว
อืม
ก็คือถ้ามันขึ้นลักษณะที่เราออกมาวิ่งแบบเนี้ยเราเอาคอมพิวเตอร์อ่านดูเลย
อืม
เออรถคันนี้ผมคิดว่า เขาอาจจะซ่อมมาเยอะพอสมควรนะเขาอาจจะซ่อม เอ บี เอส มาด้วยคือ ตอนนี้ ตอนนี้ ปั๊ม เอ บี เอส ปั๊ม เอ บี เอส เสีย แต่ทางพี่ไปซื้อรถที่เต็นท์มาใช่ไหม ที่เต็นท์หรือว่า
คือรถอะรถซื้อมาขายไปจากประมูลมา
ครับ คือเขามีการ
คือ
เขามีการเอาหลอดไฟในนี้ออก
เหรอ
ก็คือจริงๆ เวลาเราออนกุญแจไฟมันจะต้องติดทั้งหมด แต่ทีนี้เวลาเราดึงเบรกมือ ไฟเบรกมือไม่โชว์นั้นหมายความว่ารถคันนี้เขาเอาหลอดไฟนี้ออกเพราะฉะนั้นเอาหลอดไฟนี้ออกปุ๊บ การที่ผมมาเช็คอ่ะมันขึ้นไม่ตรงกับหน้าปัด
ตอนแรกมัน
มันก็เลยว่าเวลาเอาไปวิ่ง
เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกอะมันวิ่งโอเคนะ
ครับ เนี่ย
แล้วคือพอไปใส่กล้องเมื่อวานนี้นี่แหละ
ครับ
ที่หนุ่มเมื่อวานก่อนเนี้ยนะที่มันเกิดรวนนึกออกไหม
ครับ
ที่มันแบบเฮ้ยพอเราจะถอยมันถอยไม่พอเราจะเดินหน้ามันถอยหลังอะนึกออกไหม เราจอดอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยเรา เรา park ไว้กับ
ครับ
park ไว้กับดึงเบรกมือแต่มันถอยหลังอะ
อ๋อ
เราก็เลยอ่ะ พอเมื่อกี้ก็ไปถามดูจากตรงโน้นใช่ไหมไปถามดู
เนี่ย เนี่ยต้นมามามาถ่ายนี่ดูว่า ตอนนี้เรา test หน้าปัดนะเรา test หน้าปัดแล้วอ่ะซึ่งคอมพิวเตอร์มันฟ้องขาดการสื่อสารกับ เอ บี เอส แต่ในหน้าปัดไม่มีไฟ เอ บี เอส กับไฟเบรกมือขึ้นเลยกับไฟลื่นไถลขึ้นเลย เพราะฉะนั้นก็คือว่า คอมที่เราจับได้ มันฟ้องว่าปั๊ม เอ บี เอส เสีย แต่ทีนี้ทางช่างก่อนหน้านี้ ใช้ ใช้ กระดาษหรือว่าอะไรก็ตามไปอุดหลอดไว้เพื่อที่ไม่ให้ไฟ เอ บี เอส กับไฟเลื่อนไถลมันโชว์
เพราะ
ครับ เพราะว่ารถต้องการขาย ครับเขาก็เลยทำแบบนั้นกันเนาะอันนี้ไม fiesta ไม fiesta ตัวนี้นะครับถ่ายดูรถรุ่นรถ fiesta รถ fiesta อ๋อ รถ Fiesta นะครับเอาลองมาดูตัวไม้ไม้ของรถ Fiesta ก็คือที่ปั๊ม เอ บี เอส เนาะ แต่ทีนี้ ไฟมันจะโชว์ไฟเบรกมือไฟลื่นถลายไฟ เอ บี เอส จริงๆมันจะโชว์แต่ว่ารถคันนี้ไปซื้อมา ทางทางทางเต็นท์เขามีการเขามีการใช้เทปดำ ปิดหลอดไฟไว้เพื่อที่ไม่ให้ไฟมันโชว์ เห็นไหมนี่มือที่ชี้เนี่ย เขาใช้เทปดำปิดไว้เนี่ยอยู่ในนี่อีกอันนึง แล้วก็ออกมาดูส่วนล่างส่วนของลื่นถลายลาดชันตัวนี้นะเอามาดูเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เห็นหรือยังเนี่ยมือที่ชี้นี่นะ เขา ใช้เทปดำปิดหลอดไว้ จริงๆอ่ะไม้ตัวนี้ถ้าเราเอาไปใส่เอาไปใส่ในรถน่ะอ่ะ ไม้ตัวนี้นะถ้าเราเอาไปใส่ในรถไฟมันก็จะโชว์ ครับมามาดูนี่มาถ่ายดูนี่ ปั๊ม เอ บี เอส ตัวนี้เสีย ปั๊ม เอ บี เอส ตัวนี้เสีย แต่ทีนี้เขาไม่ซ่อม เขาก็เลย เขาก็เลยใช้วิธี ใช้เทปดำ ปิดหลอดไฟไว้ นี่นะครับใช้เทปดำปิดหลอดไฟไว้เนี่ยเห็นยัง ประมาณนี้เนาะจริงๆปั๊มตัวนี้มันเสียไฟมันก็จะโชว์ แต่ทีเนี้ยเขาใช้เทปดำปิดไว้เดี๋ยวเราจะลองมาแกะ เทปดำออกดูอ่ะ ลองมาแกะแกะกันตรงนี้เลย แกะกันตรงนี้เลยอ๋อลองแกะเทปดำออกดู นี่นะครับอ๋อดูใกล้ๆเลยเนี่ยเทปดำเนาะอ๋อเอามาติดนี่ดูอ๋อนี่ครับ เทปดำหนึ่งตัวละ หนึ่งตัว หนึ่งตัว สองตัวอ๋อสองตัวนี้ สองตัวกำลังแกะออกอยู่ อ่านี่สองตัว ครับ สองตัว ตัวที่สามจะแกะยากนิดนึงเพราะว่าเขาติดได้ไงไม่รู้ลึกข้างใน เดี๋ยวหาหาไขควงก่อน อ๋อ เอาไขควงงัดออก ไขควงงัดออกดู เนี่ยมันมันเป็นการแปลงวิธี ที่ ทำไม่ให้ไฟโชว์แล้ว ใช้ผ้าเทปดำ ไปอุดหลอดไฟไว้ออกมาแล้วนี่นะสามอัน อ่ะหลังจากสามอันเสร็จปุ๊บเอาลองลองเอาไม้ตัวเนี้ยลองเอาไม้ตัวเนี้ย อ๋อ ถ่ายกันให้เห็นเลย เอาไม้ตัวนี้มาใส่ในรถดู อ่ามาเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กดูแล้วเอามาดูกัน ตอนนี้ไฟมันติดแล้ว ไฟติด มาดูไฟมันติดแล้วลองสตาร์ทดูเลย ลองสตาร์ทดูเลย อ่าสตาร์ทรถติดแล้วนะเห็นไหมไฟมันก็จะโชว์ขึ้นมาสามไฟ เนี่ยเห็นยังไฟมันโชว์มาสามไฟ ครับถ้าไฟโชว์สามไฟนี้ เกิดจาก เอ บี เอส เสีย ปั๊ม เอ บี เอส เสีย เขาจึงใช้เทปดำปิดหลอดไฟไว้ ไม่ให้ไฟโชว์ ครับประมาณนี้ครับผมถ้าแก้ก็คือต้องไปเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส เอาลองไปดูถ่ายปั๊ม เอ บี เอส ดู ถ้าแก้ก็ต้อง เนี่ยถ้าแก้ก็ต้องไปเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส มือที่ชี้นะครับด้านใน นั่นเลย